ท่านสาธุชนผู้ใจบุญทั้งหลาย ก่อนที่เราจะประกอบพิธีถวายภัตตาหาร ให้เป็นกำลังแห่งการตรัสรู้ธรรม แด่พุทธบุตร ผู้เป็นสายโลหิตแห่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และเป็นเนื้อนาบุญแห่งเราทั้งหลาย ขอให้ทุกท่านทำให้ถูกหลักวิชา เพราะเป็นทางมาแห่งมหากุศล คือ ทำน้อยต้องได้บุญมาก ทำมากต้องได้บุญเยอะๆ เพราะทรัพย์นี้ กว่าเราจะได้มาแต่ละบาทแต่ละสตางค์นั้น ต้องเอาชีวิตเป็นเดิมพันในการแสวงหาทีเดียว ดังนั้น ก่อนที่เราจะสร้างมหาทานบารมี เราจะต้องทำใจให้ใส ให้สะอาดให้บริสุทธิ์ เพื่อจะได้เหมาะสมที่จะเป็นภาชนะ รองรับบุญใหญ่ที่จะเกิดขึ้น ขอให้ทุกท่าน นั่งหลับตา เจริญสมาธิภาวนาโดยพร้อมเพรียงกันนะจ๊ะ หลับตาเบาๆ พอสบายสบาย ผ่อนคลายทุกส่วนของร่างกายของเรานะจ๊ะ ทั้งเนื้อทั้งตัวให้รู้สึกว่าสบาย รวมใจกลับเข้าไปสู่ภายใน ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ซึ่งอยู่ในกลางท้องของเรา ในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมาสองนิ้วมือ พร้อมกับประคองใจให้หยุดนิ่ง ในบริกรรมภาวนาในใจ เบาๆว่า สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง ต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆนะจ๊ะ